สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกๆคนนะคะ วันนี้แต่เอาเคล็ดลับความสวยมาส่งต่อเพื่อนๆเหมือนเดิมเลย วันนี้นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยโหปลื้มสุดๆเลยเพราะว่าพวกริ้วรอยโห พวกรอยตีนกาต่างๆ รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มาเยือนแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแต่มาแนะนำกับเจ้าตัวนี้เลย นี่เลยเซรั่มหน้าเด็กค่ะ หรือว่าโอ้โหบอกเลยว่ายี่ห้อของมันคือ Fidela โอ้โห เห็นไหมหน้าตากล่องก็คือโอ้โหสีฟ้าน่ารักสดใสแบบนี้เลย แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นแบบนี้ ขวดแบบนี้เลย โอ้โห บอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ย luxury สุดๆเลย เจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห แค่ใช้ขวดเดียวเนี่ยไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เลย เพราะว่าเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของพวกรอยเหี่ยวย่นอ่าพวกริ้วรอยต่างๆนะคะ บอกเลยว่าไม่มาเยือนบนใบหน้าแน่นอนค่ะ แต่ใช้เองแล้ว ปลื้มสุดๆเลย แล้วก็เนื้อครีมนะคะ โอ้บอกเลยว่าซึมง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็โอ้โหไม่ทิ้งคราบบนใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย รวมไปถึงนะคะ เจ้าตัว Fidela ตัวนี้นะคะ ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังระดับโลกเลยทีเดียว โอ้โห บอกเลยว่าคุณสมบัติเลิศมากๆ รวมไปถึงนะคะ สารสกัดนำเข้ามาจาก โอ้โห บอกเลยว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็วัตถุดิบชั้นเลิศเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เกาหลีด้วย โอ้โห บอกเลยว่า โอ้โห วัตถุดิบ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยอัดแน่นอยู่ในขวดนี้เต็มๆเลย วิธีใช้ค่ะง่ายมากเลย เพียงแค่เอ่อ ปั๊มเซรั่มเนี่ยค่ะ มันเป็นฝาขวดปั๊ม ปั๊มเซรั่มนะคะ ประมาณ สองถึงสาม หยด แล้วก็แตะลงบนใบหน้า ห้า จุด ใช้นิ้วนางนะคะ ค่อยๆเกลี่ย โอ้โห บอกเลยว่า หน้าเป๊ะปังสุดๆเลยอ่า แนะนำนะคะใช้เช้าและเย็น แต่ใช้เป็นประจำทุกวันเลย บอบบางอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ แม้ในบริเวณรอบดวงตาอ่า บอกเลยว่าโห แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ ไม่อยากเจ็บตัวเสียเงิน โอ้โห เสียเงินเยอะไปต้องไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ แต่แนะนำกับเซรั่มหน้าเด็กขวดนี้เลยจาก Fidela ใช้แล้วเนี่ย โอ้โห ริ้วรอยตีนกาไม่มาเยือนแน่นอนค่ะ ผิวหน้าก็เรียบเนียนด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Fidela ค่ะ